เอาใส่ยังใส่ลิปสติก
สวัสดีครับผม วันนี้ลุงชาติกับสิพามา ทำบุญมาเที่ยว ที่วัดถ้ำน้ำลอด อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศ บริเวณในวัดอยู่ทั้งภูเขาคนครับ อยู่ทั้งภูทั้งหนาผา นะครับ นี่คือวัดถ้ำน้ำลอดครับน้ำมันลอดออกมาตรงนี้ครับ ที่ลอดผ่านมานี่แหละ แต่มองมันมาแท้ๆจะพูน้ำลอดใต้นี่ต้องเป็นปากถ้ำครับ ช่วงดำๆเนี่ยจะเป็นปากถ้ำ น้ำไหลมาแล้วก็จะไหลมาโค้งๆมาคุณ ออกมานี่แล้วก็จะผ่านตรงนี้มานี่ครับ ตรงแรกเนี่ยข้างล่างผมนี่ ก็จะไหลผ่านไปนี่นี่ที่เป็นลงไปหุบ อาจจะเป็นทงหน้าคน ทงหน้าเท่าบ้านเท่าหน้าคน ไหลลงไปพูนครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวครับ
ชมปลาในวัด
มาชมป่าในวัด
วิวธรรมชาติ
ท่านหลวงพ่อเพิ่นเป็นไก่น้ำเที่ยวเลยมื้อนี้ <laughs> โอ้หลวงพ่อเราใจดีขนาดเลยพาน้ำเที่ยวเลยในป่า
เพราะว่าปลาในวัดให้ญาติโยม
ป่าในวัดนี่เพิ่นก็สิ
ร่มรื่น
เป็นเดินวงกลมบ่ครับหลวงพ่อนี่ เอาในป่านี่เป็นไปเดินจงกรมบ่
บ่มันเป็นทางยาง
อ๋อเป็นทางยาง
ทางไอ้ วิวธรรมชาติ
ครับเป็นชมชีวิวธรรมชาติ
ที่นี่อยู่ในที่มีป่าไม้และมีหินมีน้ำ
ครับ โอ้
มันเป็นธรรมชาติ
ดีตัวละ ทั้งกันอันนี้เชี่ยยังก่อน
ใช่คือไอ้บันไดลิง
โอ้บันไดลิง
นี่บ้านเขาเอิ้นภาษาอีสานเอิ้นว่าคือบันไดลิง
เพื่อเงาอะไรเลย
สวยเลยสวยเลย
นี่ถ่ายเลยงาม
แต่มันมาย่ำขึ้นมาผู้เดียวเดี๋ยวว่ากล้าด้วยนี่ว่ามันยานเป็นงู
หัวมัน
ครับ
บันไดนี่นี่
บันไดลิง
บันไดลิงได้นี่
นี่ครับเนี่ย
ภาษาหมอยาก็เอิ้นอันนี้
นี่เงา
โปสัน
เริ่มจากเงา
แก้ยัง
ขึ้นไป
ได้
โปสันพวกเจ็บท้องท้องร่วง
เนี่ย โอ้ งามยาวอะไรเลย
อันเดียวกันนั่นแหละ
ธรรมชาติ
สุดยอดเลย
พี่ตัวใหญ่เพิ่น
ครับ ไปเรื่อยๆยังเป็นป่าลึกๆเขาไปลึก
มันสิมี
ยังสิดูอีก
นี่เด็กเครือใหญ่
ที่เป็นต้นน้ำที่ไหลออกไปจากเทือกเขานะครับ เนี่ยข้างบนก็ยังไหลอยู่ก็มี เสียงน้ำไหลอยู่นี่
น้ำมันยังไหลอยู่นะ น้ำยังไหลอยู่
เนี่ย น้ำยังไหลลอดพื้นอยู่นี่เขาเรียกว่าถ้ำน้ำลอด วัดถ้ำน้ำลอด
วัดป่าถ้ำน้ำลอด
วัดป่าถ้ำน้ำลอดนี่น้ำยังไหลอยู่
วัดป่าถ้ำรอดบ้านพระรอง
ครับ
ตำบลสารภีอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ดู
มันจะเป็นสาย
เป็นบุญตายิ่งนัก
มันจะเป็นเรื่อง เป็น
คุณน่ะต้นไม้มีแต่ต้นนี้ไง
ขั้นแค้นขั้นแค้นนี่ต้น
เออ
คนแค่นั่นแหละ
ขั้นแค้น
คนแค่นั้นแค่ยอม
อืม
ลวกแต่
ห่วยก็นั่งว่า
ลวกเสียบ
ว่าขอมาอาหารนี่
อันนี้ดู <laughs> นี่เงามัน เงาเกี้ยเนี่ยดูดูดูคน ไหลไปพุ่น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 โค้งไปพี่โค้งไปพี่พุ่นโค้งไปพุ่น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  โค้งไปพุ่นแล้วก็งอขึ้นทั้งพุ่น <laughs> พุ่นพุ่นพุ่น ขึ้นทั้งฟ้า มีแต่ต้นนั้นพุ่น
นี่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 เห็นบ่
แล้วก็ เงามันอยู่ข้างล่างเห็นแล้ว
นี่นี่แนว
<laughs> โอ้ต้นบันไดลิง
สวยงามมากค่ะ
สวยงามมาก สุดยอดเลย
คุณน่ะ
นั่น
สุดยอดเลยค่ะ
แมน ไป
สวยงามมาก
โอ้รู้สึกว่าเขาเสียเขามาลึกแล้วนั่น เนี่ยกลางป่าเลยเป็นโขดหินเลยนี่
ลึกมากเลย
อยู่บนภูเขาแท้ๆนะ
บ้านพลอง
นี่ต้นยอดเขานี่สงสัยจะเป็นยอดเขาหรือมั้งนี่
ยอดเขา
นี่ ต้นน้ำมันอยู่ตรงนี้
สวยนี่ก็สวยเลย
นี่ต้นน้ำอยู่ตรงนี้
เรียกว่าบันไดลิงบันไดลิง
มาขึ้นอีกแล้วต้นบันไดลิงอีกแล้ว โอ้หลายเว้ย
เนี่ยมันเครือบเก่ามันหลาย
นี่ต้นน้ำครับ
สี
ต้นน้ำของธรรมน้ำรอด
ต้นกกใหม่นี่แหละ เหยียบนี่แหละขึ้นนอก
สุดยอดเลย
ต้องขึ้นไหนคือกันเลย
วันนี้ ได้แล้วเนี่ยบ่มีเลย
ป่าเขาลำนองไฟครับ
บ่มี
โอ้สวยงามมาก
อุดมสมบูรณ์ดี นี่หลวงพ่ออยู่องค์เดียวครับ
สวยงามมากค่ะ
เป็น บัดป่าที่กันดารที่สุด
โอ้
นี่หลวงพ่อพระท่านองค์เดียว
เที่ยวมา
เราพระเป็นไก่น้ำเที่ยวอีกต่างหาก
มานี่มานี่มานี่นี่ มาใกล้ๆนี่
มาใกล้ๆอีกแล้ว
อุ้ยสวยงามมากค่ะ
นั่น สุดยอดเลย
ไก่น้ำเที่ยวเด้อว่าหั่น
น้ำเที่ยว โอ้ยต้นบันไดลิง
สวยงามมากค่ะ
พูดนะ ย่าวลาเลยกันมาผู้เดียวนี่ญาติเป็นงูด้วยนี่
หัวยัง
มาว่าอะไรด้วย
หัวยัง
หัวพญานาคครับ
บายนี่เด้อขน่อย
หัวพญานาคตัวนี้
สวยงาม งามค่ะ
งามคักว่าเจียงมีคนเดียวมาก็มารูป ได้เรียกว่าหรอ
เฮ็ดคลิปอยู่สิ ลงทางเลย
มาครับมาจะพามาเที่ยว หาบังหาชมยากนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยต้นน้ำโดยเฉพาะเลยนี่
แต่ก่อนมันกันดารแต่ก่อนมันกันดาร โอ้ยคุณไทย
มาครับมานี่
น้ำที่ไหลจาก
ตรงจุดสูงสุดของยอด ป้ายอดเขานะครับ ตรงนี้พระเสนาเป็นน้ำพักไว้นะครับ เป็นน้ำพักให้น้ำไหลลงมาทีละน้อย คนต่อทอพี่ซี่มา ตรงนี้จะคอยคือว่ากักน้ำไว้นะลักษณะแบบกักน้ำไว้ บ่ปล่อยให้ไหลลงแห้ง ทางบนสิเป็นแท่น
แต่ก่อนใจน้ำนี่บัดนี้มันจะเลื่อนมากเลยบ่ได้ใส่จอบาดาลใส่มันสิไทย มันสิไหลกลับขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
อ้าว
นี่เพิ่นเทเป็นที่พักน้ำไว้เวลาหน้าแล้ง สิได้มีน้ำใส่ ตรงนี้เนาะ พูดสายน้ำมาจากพุ่น หมองเสียเป็นพักน้ำไป
พักน้ำ
แล้วก็จะ
ถ้าน้ำมาไม่เต็มเบิดมันสิล้นเต็มลงไปอยู่เต็มนี่
กันมันน้ำเต็มไม่เรียก็สิลดลงบางที่เยือนอยู่สิเป็นน้ำลดลงเนาะ
ไม่รู้
ถ้าน้ำมันเหลือน้อยก็ค่อยๆทยอยให้มันไหลลงท่อข้างล่าง
เอาสิงหากันยาน้ำเยอะ
ครับ ตรงนี้ลักษณะกั้นน้ำไว้ บ่ให้มันแห้งครับ
แต่ถึงก็พี่ออกพี่
สาธุ เป็นบุญตายิ่งนัก สวรรค์โปรดที่ได้มาชมมาแย่งมาเบิง ได้ยินแต่เขาว่า ปลาหลายคนแล้วนี่
เก่าพอจบ
ส่วนมากสิเป็นปลาคอกั้งนะที่มาอยู่น้ำปลาน้ำเขานี่เป็นปลาคอกั้ง เบิ่งดูน้ำมันลอดมา
การเขาได้ไปจิตไปเขาเที่ยวหลายหลายเขาตั้ง
ลอดใต้พื้น นี่แหละเขาเรียกว่า
ถูกมาเต็มถูก
วัดป่าเขาน้ำลอด
หลังเขาเลยค่ะ
น้ำลอดมาจากพื้น จากภูเขา
สวยงามมาก
แต่พอหน้าฝนก็จะไหลหาดมาเลยเนาะนี่ไหลหาดตรงนี้มาเลย ลงเป็นผักๆลงมาเลยเป็นสั้นๆลงไป นู่นกลายเป็นน้ำตกเลยแหละก็เป็นน้ำฝน
คุณแม่อาจารย์มาข้ามเมื่อเลย
จาก หลังจากขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วก็สิลงไปบัดนี้จะเอาบริลงทางเก่า อ้อมมาทางข้างหลังวัดเนาะ
คนกลางคนกลาง
ขึ้นกลาง
บริเวณนี้กลางวัด
กลางวัดพอดี
เพราะว่ามันจะเป็น
ไปนี่ก็
ของเห็นธรรมศาสตร์อะไรนี่
ครับ
มันจะเป็น
โอ้บรรยากาศน่าอยู่น่าเที่ยวเลย มาเด้อครับเด้อญาติโยมทั้งหลายเด้อหลวงพ่อเพิ่นฝากมา บอกว่า
สำหรับผู้ที่ มาปฏิบัติธรรมแน่ จะได้ทำกันภาวนา
มีจิตศรัทธาจากทำบุญทำทานเฮ็ดป่าป้งป่าป่ามา เฮ็ดมาเด้อครับเด้อบัดกันดานกันดานอยู่ในป่าในเขาพุ่น
เชิญชวนพี่น้องมาทำบุญ
มาทำบุญรวมกันครับ ที่วัดป่าเขาน้ำลอด อำเภอ
วัดป่าธรรมรอดบ้านพระร่อง ตำบลสารพีอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบล
ครับผม
สถานที่
เชิญชวนกันมาทำบุญพี่น้อง
เฮาที่ วิปัสสนากรรมฐานหรือว่า
นี่ป่าเนี่ยเขา
นักปฏิบัติสายบุญสายธรรมเฮา
นี่พระเจ้าองค์ครับหลวงพ่อ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวช่วงนี้เนาะ
อยู่รูปเดียว
อยู่รวบเดียวตลอดเนาะ
แม่นบ่
ครับ
มันเห็นหม่องเดียวก็มี
นึกว่าเพิ่นอนุญาตลักนึกว่าเพิ่นบ่ให้เก็บ
แต่ที่ มันเห็นว่าเป็นหยังมันก็
เก็บได้
เก็บได้เพราะว่าการ ประกอบสัมมาอาชีพของญาติของโยมมันก็ต้องมีการอนุโลมปฏิโลม
โอ้มาทะลุมาเขาจอดรถพอดีตัวนี้
นั่นแหละ
โอ้มานี่พอดีนี่โอ้ลาดออกมามังจอดรถด้วยตัวนี้
แต่ว่าข้ามันลงมานี้
นี่เห็นแต่ศาลากุฏินี่
ข้าลงมา
มังล้านจอดรถนี่
ถ้าไปไกลมันจะโค้งโค้งถึง
เออมันอันโค้งไกลพ้น
พุ่ม
นิปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
เพื่อความสุข
แห่งการสิ้นไป
แห่งการสิ้นไป
แห่งอาสาวะ
อาสวะ
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุอนุโมทามิ เครื่องน้ำเนาะ สัพพีติโยนตุสัพโรโควิสโตมาตุรายโยตุขีติกายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒา
เทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุ บุญหลายสายยาวบุญมาวาสนาส่ง
คือมีสี่อันเราจะสิแจกกัน
เหลือมาจากชลบุรี
อืม